สวัสดีครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับเภสัชเกรียนลักกี้คนเดิมนะครับคลิปเมื่อกี้ก็คือผมเองนะครับเสียงปานโลงสีหรือว่ารถแท็กเตอร์รถไถเนาะซึ่งมันทำให้ผมคิดได้ว่าควรจะทำคลิปวิธีแก้นอนกรนนะครับหากทุกท่านมีปัญหาเรื่องนอนกรนแบบนี้ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าปัญหาการนอนกรนเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นเกิดการหย่อนระหว่างที่เรานอนนะครับผมเลยมาแนะนำเทคนิคที่ช่วยลดปัญหาการนอนกรนด้วยวิธีการบริหารให้กล้ามเนื้อบริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นแข็งแรงมากขึ้นซึ่งจะช่วยลดปัญหาการนอนกรนได้นะครับผมหากท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเภสัชเกรียนก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเภสัชเกรียนด้วยนะครับท่าที่หนึ่งท่าบริหารลิ้นก่อนอื่นให้ทุกท่านนั่งตัวตรงหน้ามองตรงให้ปลายลิ้นนี่แตะอยู่ด้านหลังของฟันหน้านะครับจากนั้นก็เลื่อนกลับหลังมานะครับซึ่งระหว่างที่ลิ้นเราเลื่อนกลับหลังมาลิ้นเราจะอยู่ติดกับเพดานตลอดเวลานะครับทำไปทำกลับแบบนี้ซ้ำๆสิบครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับ พอครบสิบครั้งครบหนึ่งรอบแล้วก็พักประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ทำต่อไปนะครับจนครบสี่รอบต่อหนึ่งวันนะครับท่าที่สองเป็นท่าบริหารเพดานอ่อนท่านี้จะช่วยให้หลอดลมเราขยายมากขึ้นอากาศก็จะเข้าปอดได้มากขึ้นด้วยนะครับจึงช่วยลดอาการกรนได้นะครับก่อนอื่นก็นั่งตัวตรงเหมือนเดิมนะครับสูดลมหายใจเข้าทางจมูกให้เต็มปอดนะครับเม้มริมฝีปากเข้าหากันจากนั้นหายใจออกทางปากคือระหว่างที่เราหายใจออกมานี้ริมฝีปากเราจะติดกันอยู่เสมอนะครับหายใจออกมาทางปากค้างไว้ประมาณห้าวินาทีขณะที่หายใจออกก็ให้เขม่วท้องร่วมด้วยนะครับให้ทำซ้ำสิบครั้งต่อรอบเหมือนเดิม พอครบสิบครั้งครบหนึ่งรอบแล้วก็พักประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ทำต่อไปนะครับจนครบสี่รอบต่อหนึ่งวันนะครับท่าที่สามเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อรอบลำคอก่อนอื่นก็นั่งตรงๆเหมือนเดิมอ้าปากให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับจากนั้นก็แลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุดค้างไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับแล้วก็ชักลิ้นกลับได้เลยนะครับทำซ้ำแบบนี้สิบครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับจนครบสี่รอบต่อหนึ่งวันนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมพอผมทำแล้วผมก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันจะเริ่มล้าๆนิดนึงนะครับเหมือนกับการเล่นกล้ามนะครับช่วงแรกๆก็จะเล่นแล้วมันก็จะล้านิดนึงแต่พอหลังๆพอมันแข็งแรงแล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันล้านะครับพอกล้ามเนื้อบริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นของทุกท่านแข็งแรงแค่นี้ก็จะช่วยลดปัญหาการนอนกรนของทุกท่านได้แล้วล่ะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอตัวไปนอนแบบไม่กรนก่อนนะครับผมบ๊ายบาย